พี่ลงคลิปในโซเชียลมีเดียทานนะไม่ลบคลิปไม่เบลอคลิปไม่ตัดหน้านะให้รวยๆเป็นไรเนี่ยเป็นไรมา
ได้ไม่เป็นไร ปวดต้นคอนี่
ปวดตรงไหน ปวดคอ
แล้วก็หัวเข่า
ปวดเข่า
แล้วก็ แล้วก็ทุกโรคเลย
ปวดท้อง
โรคมะเร็งมะเร็งไอ้เนี่ยไทรอยด์
อืม
ไขมันความดันอะไรไปแล้ว
อ่ะล้างนะ เดี๋ยวผม
ต้นคอปวดมาก
อุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้นะพี่นะ เออ
ตรงเนี้ยปวด
นี่เป็นอะไรเนี่ยเจ้ากรรม เหมือนเราไปแนะนำคนน่ะ เข้าใจความหมายไหมไปเกี่ยวข้องกับแนะนำคนน่ะ คือมันเหมือนกับ เขาไม่พร้อมจะเกิดน่ะพี่เข้าใจความหมายไหมเหมือนเราไปแนะนำอย่างเงี้ยเราก็รับผลกระทบจุดนี้ด้วยไงพี่เข้าใจไหมแนะนำไปกี่คนน่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
จำได้ไหมล่ะแนะไปกี่คนน่ะ
อ่า รู้สึกว่าคนเดียวอะล่ะ
เราหวังดีอ่ะถูกต้องไหม
อ่า
เข้าใจไหมแต่เด็กมันจะเกิดไงพี่เหมือนเราก็แนะนำคนน่ะใช่ไหมี
แต่ แต่ก็ม มีบางคนแบบว่าจะไปทำแท้งแล้วบอกว่าไม่ต้องไปเดี๋ยวกูเลี้ยงให้
เออไม่เป็นเราเป็นคนดีแหละไม่เป็นไรหรอก
ไอแอนน่ะไอโลไอโลอ่ะ
แต่แต่
ไม่ต้องเดี๋ยวเลี้ยงให้ก็ต้องเลี้ยงมันตอนเล็กๆเลี้ยงให้มันฟรีนะ
เออดีแล้ว
เพราะปากเราพูดไปแล้วว่าจะเลี้ยงให้ไม่ต้องทำแท้ง
เออ นั่นแหละไอ้ไอ้
ยอมเลี้ยงให้เขาฟรีอะ <laughs> เพราะพูดไปแล้วก็เลยต้องทำ
ไม่เป็นไรไอ้จุดที่เราไปแนะนำคนอื่นเขานั่นแหละ
ใช่
ไอ้เด็กมันก็โกรธไงมันก็มาล่อพี่อ่ะ พี่ก็ที่ไหนเขามีร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนะ เอาเงินไปร่วมกับเขาบ่อยๆกี่บาทก็ได้อุทิศให้กับเด็กทั้งหลายอ่ะใช่ไหมที่สิงอยู่ในตัวให้โมทนาบุญนะแค่นี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะพี่นะ อ้าว หรือชำระหนี้สงฆ์ก็ได้เนาะ กี่บาทก็ได้ทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีแต่ถ้าร่วมเป็นเจ้าภาพบวชจะดีกว่า จะตรงอ่ะ
ทำไปแล้ว สามองค์บวชไปแล้ว
โอ้ดีมากดีมากทำไปเรื่อยๆนะพี่นะ
จ้ะทำไปแล้วสามองค์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด็กที่สิงอยู่เขาก็ไปเกิดเรื่อยๆนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกถ้ากรรมเกี่ยวกับเด็กอ่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชเนาะทำเรื่อยๆ เขาก็จะไปเกิดแล้วไม่ต้องมาสิงในตัวนะ เอ้าให้รวยๆอย่าเพิ่งหัน อ้าว อ่ะเดินดูโล่งไหมพี่
โอ้โหลุกก็ลุกยากเห็นไหมหัวเข่าก็ไม่ดี
นะ
ไม่ดี
ดีขึ้นไหม
เออเมื่อกี้เดินกระดกกระแดกเห็นไหม
ตอนนี้เดินโล่งไหม โล่งไหมนะ
อืม
ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
โอ้โชคดีนะรวยๆเยอะๆนะอ้าวเราช่วยฟรีทุกคนหน่อยนะสวัสดีนะครับโชคดีครับมา